นี่แหละพ่อจ้อยถึงบอกว่าหนึ่งการซื้อเลขนี่คันมีเงินเงิน คันเฮามีเงิน เฮาสิซื้อหลายบ่ได้ครับ บ่คือพ่อจ้อยเด้ พ่อจ้อยนี่ก็บ่แม่นขี้คุยอีกดอกเพิ่นสิว่าพ่อจ้อยขี้คุยอีกพ่อจ้อยนี่ยังมีคนเอาเงินมาให้พ่อจ้อย คันถือพ่อจ้อยก็ยังได้สิบได้ห้าได้ผู้นั้นเอามาสิบบาทยี่สิบบาทจังซี่ล่ะ
ครับ
ก็ยังได้ อันซุ่ม บาทนี้บาทสุดท้ายนี่พ่อจ้อยสิเว้าเรื่องซุ่มแม่ฮ้างนางใหม่ครับ
แม่ นาง มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
แม่ฮ้างนางใหม่นี่พ่อจ้อยเลี้ยตัวนี้หลี
เออ
คำว่าเลี้ยตัวนี่หนึ่งเลี้ยงหลานครับแม่ไปกรุงเทพลางเที่ยก็บ่ส่งเงินมาจากเที่ยก็มีครับ
ครับ
นั่นล่ะเอาเงินผู้เฒ่านี่ ซื้อสู่ลูกสู่หลานกินมันบ่กุ้มหรอกครับหกร้อยบาทครับ ผู้ลางคนหยินใส่ย่างคักเลขพ่อจ้อยครับ
อืม
หมิงใส่ย่างตายครับซื้อเบิดว่าสิเอาหลายๆครับ
หนึ่งหินใช่
ครับ
บ่ได้ครับ
ไม่แล้วอืม
บ่มีสิ้นบ่มีซ่าครับ
อืม
ก็คือพ่อจ้อยนี่ก็ขอร้องหลายๆ ซุ่มแม่ฮ้างนางหมายซุ่มบ่มีผัวหาให้อยู่ให้กินครับ
เห็นมานับเงินกับพ่อจ่อยบ่
ก็คือ ก็คือ ค่อยๆเล่นไปครับ
อืม
ค่อยๆเล่นไป
อืมค่อยถือค่อยเห็นไปแล้วก็
อืมค่อยๆถือค่อยๆเล่นไปครับปีใหม่แล้ว
ครับ
ให้ร่ำๆรวยๆเบิดสู่ผู้สู่คน เอฟ ซีของพ่อจ้อยครับ
สาธุ
ไก่มายืนเบิ่ง
ครับ
อ่า
แล้วพ่อ
จำอยากรวยอยู่พ่อ
ผู้ปล่อยผู้ผู้ปล่อยพ่อจ้อยผู้นั่นพ่อจ้อยก็ให้ร่ำๆรวยๆครับ
โอ
อืม้ ผู้บ่ปล่อยก็ร่ำๆรวยๆให้ยิ่งๆขึ้นไปครับปีใหม่แล้ว
สาธุครับพ่อ
แม่น ขอให้ร่ำๆรวยๆครับ
พ่อเพิ่นมาอีกแล้ว
ทุกผู้ทุกคน
พ่อไก่มาอีกแล้ว
เอฟซีของพ่อจ้อย
ไก่มาอีกอ่ะ
ไก่แล้วอ๋อ
ไก่มา
เดี๋ยวก็ไก่
ยืนเบิ่ง
ฟังเจ้าอีกล่ะ มันเป็นจังไดไก่ตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวก็ไก่เดี๋ยวก็หมา
เออ
มาเบิ่ง
ออกบ่ลูก
ถือบ่ ถือบ่
ถือว่า
เออ
ออก
ว่า
ถือบ่
บ่ออกบ่
แต่ออกคลิปมาโลดเด้นี่
ฮะ
ออกบ่
เก้าเก้าน่ะถือบ่ ฮะ
เอา <laughs> บ่ตอบ บ่ตอบ
เมื่อนั้นห้องใส่พ่อเด้เนาะ
อืม
เลี้ยงไก่ไว้หลายบ่พ่อ
หลายครับ ผู้ใดมาใกล้ตีมาหาพ่อจ้อยเลย
โอ้ มีฮอดไก่ตี
มีหัดไก่ตีเด้อบาทที่นี่
อืมมีฮอดใกล้ตี
ธรรมดาพี่น้อง นี่เด้ๆๆมาแล้วพ่อจ้อยทั้งหลังเจ้า ออกบ่
จิกหลังแล้วพ่อ
สิจิกพ่อจ้อยแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิตีพ่อบ่น่ะ
ก็คือบ่ต้องบ่ต้องถามพ่อจ้อยอีกเด้อคันเบิ่งพากันเบิ่งคลิปแล้ว
ครับ
ก็คือ เลขที่พ่อจ้อยให้ที่การรอคอยนี่ คือเก้าเก้ากับเก้าแปดครับ
อืม
อืม
ชุดที่รอคอยป่ะพ่อ
จุดที่รอคอย
แม่นครับ ก็คือสุดท้ายแล้วครับ
มีเบอร์พ่อจ่อยไหม
เขารอทั้งประเทศเลยครับ
ก็คือสุดท้าย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจดเบอร์พ่อจ่อยใส่นี่น้องมีเบอร์พ่อ
ครับนั้น มีเบอร์บ่อยู่หั่น
มีมีมีเดี๋ยว
อืมเอาเขียนใส่
เขียนลงแน่น้องอันปากกาลงเลย
อันนี้เบอร์พ่อจอยเนาะ
คือเลขมีที่มาของพ่อจ่อยนี่คือ
ศูนย์แปดศูนย์
มีสองชุดนะครับ
สองสุดครับ
ศูนย์แปดศูนย์
อืม
วันนี้วันนี้เขาให้เอากระสอบไปใส่อีกบ่พ่อ
สองหนึ่งแปด หนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดห้า
คันพ่อจ้อยเนาะคันพ่อจ้อยมีวาสนา
อืม
เทวบุตรเทวดาที่เพิ่นรักสมรักษาผู้ขานี่คือ
อืม
ครับ
แม่นางธรณีนี่เป็นผู้ยกย่อปอปั้นลูกเพิ่นไว้นี่อาจพ่อจ้อยสิถืออีกก็ได้ครับ
งวดนี้เปล่าพ่อ
อืม
ครับอยู่ที่ดวงครับ
อืม
อยู่ที่ดวง
งวดนี้ก็
สองนะ
อยู่ที่ดวง ถ้าดวงมาก็กระสอบใส่เลยแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ปาดโธ่
อันพ่อจ้อยคือบ่ซื้อคือสิบ่ซื้อบัดละแก๊กๆครับ
บ่ซื้อหลายเด้พ่อจ่อย
มักเลยตุ้ม
อืม
พ่อ
มาโลดแม่นบ่
มักตัวไหนคือฟาดลงเลยครับพ่อจ้อยเป็นคนจั่งซั้น
มันเลย
เป็นเลขมีที่
พ่อจ้อย
บ่เป็นคนซื้อเลขหลายได้ว่างทางกัน
มานะครับ
อืม
ก็ได้ค่ะเออ
อืม
ทั้งหมดทั้งหมดแม่นบ่อยู่นี่เลย
อืม
รวมทั้งหมดเลย
เลขพ่อจ้อยรวมทั้งเบิดห้าคู่ครับ
อืม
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 เท่านั้น
เป็นเลขมีที่มานะครับ
ห้าคู่
อืม
พระเอกเลยคือตัวไหนพ่อ พระเอกเลยอะ
ก็คือสุดสุดที่พ่อจ้อยออกมื้อนี้ครับ
เก้าเก้า กับ เก้าแปดนี่เหรอพ่อ?
อ้าวตัวนี้เพิ่งได้มาอันบ่เก้าเก้าเก้าแปดนี่
ได้เมื่อวานนี่ครับ
โอ
พ่อจ้อยก็ปล่อยไป้แน่แล้วให้ เอฟ ซี
อื
อืม
ม
เพราะว่าการรอคอยมันรอคอยอยู่เลขสองคู่นี่ครับเก้าเก้ากับเก้าแปดครับ
มาล่าสุดนั่นบ่เนี่ย
อืม ผู้ใดบ่เชื่อก็สร้างครับ
ครับ
ผู้ใดบ่เชื่อก็เบิ่งซะก่อนงวดหน้าค่อยซื้อก็ได้
พ่อจ่อยจัดมาแล้วทีนี้
อืมจัดให้แล้วครับ
พ่อจ่อยไปเหมาลอตเตอรี่มา
เลขพ่อจ้อยยืนอยู่แปดกับเก้าครับ เลขมีที่มาก็คือมาเก้าครับ
อืม
มันสิบ่เป็นเก้าเก้าบ่ซั่นเดะพ่อจ้อยว่า
โอ้เลขมาเก้ายืนพื้นเลยเก้า
แต่ว่า แต่ว่าพ่อ เอ่อพ่อจ้อยบ่อยากเว้าหลาย
วิ่งเก้าไปเลยเนาะรูดเก้าวิ่งเก้า
แม่นครับแม่น วิ่งเก้าคันผู้ใดอยากวิ่งวิ่งเก้าลูดเก้าครับ
ครับ
จักสิว่าจั่งใดมันอาจมันสิมาปีนเผาเฮาคือจั่งศูนย์มาหลายๆนั่นก็ได้ครับ
อืม
มันบ่แน่นอนครับ ว่าแต่มันสิมามันบ่มาเลยครับถูกเตะตัดขานอนกองกันจุนพูนครับ ตายหมู่ครับบ่แม่นตายผู้เดียวเดะครับ
<chuckles> ตายหมู่
ตายหมู่ครับ
ของพ่อตรงเลขดังบ่เนี่ย
ก็คือก็คือพ่อจ้อยนี่ก็คือเลขของพ่อจ้อยปล่อยออกไปนี่ตัวนี้ลางหม้องอั้นเบิดแล้วครับ
ตัวใดมันตรงที่ว่าดัง แปดหนึ่งหกกับเก้าห้านี่
อ่า
แปดหนึ่งหก กับเก้าห้า
ตัวนี้ก็อั้นเบิด
อืมมาต่างกันไว้แท้
พ่อจ้อยบอกเลย อั้นเบิดครับ
ครับ
อืม
แต่ตัวนี้มื้ออื่นก็สิอั้นเบิด
ไหนตัวไหนพ่อ
นี่เพิ่งปล่อย
ตัวใดคะ
อ๋อ ขอชมหน่อยครับพ่อ
นี่ <laughs> คู่นี้ก็สิอั้นเบิด
โอ้ คู่นี้แม่นบ่
เก้าเก้าเก้าแปดนี่บ่คันอันก็กลับหัวเป็นหกหกหกแปดจั่งซี้บ่พ่อ
แม่นครับ
ปีนเผาเอาเนาะแล้วแต่ดวงแม่นบ่พ่อ
แล้วแต่ดวงลงไปมันโอ้ยเนาะ
อ่าพ่อจ่อยแบ่งปันให้
คันพ่อจ่อยคันสิเอาปล่อยหลายก็เหลือโตนครับเหลือโตนที่ซุมบ่มีเงิน
เบิ่งอัน ย้านซื้อบ่ไหวอืม
ครับ
อันซื้อบ่ไหวครับ
อันนี้คัดออกมาแล้ว ย่อๆแล้ว
ย่อๆแล้วกันคือผู้บ่มีเงินก็คือนี่ละซื้อเลขตัวเก่านี่ละซื้อมันโลด
เก้าเก้านี่มันบ่อั้นดอกติพ่อ
อืม
อั้นอยู่บ่จัก
โอ้ยอดซะว่า
เนาะ
อืม
เก้าแปดนี่เด้
ให้ได้ซื้อให้หลายๆโลดอย่าว่าให้อันน้อยๆเถาะ
อืม
อืมมีเท่าไรขายให้เบิดโลด
อ้าว
อ้าว
บ่หันว่าบ่ให้ขาย
เออ
บัดนี้ให้ขาย
อ่า
ก็จั่งตามพ่อจ่อยเอามาแบ่งปันเนาะ
มีเท่าไรก็ขายให้โลด
เวลาพ่อจ่อยได้
ผู้ใดมีลอตเตอรี่เท่าใดก็ขายให้โลดแม่นบ่
เด็ดๆมา
แม่นอย่า
งัดออกมาขาย <laughs>
บ่แม่นว่าเอาใส่ถุงไว้ยังค่อยออกมาขายเดะแต่เขาเอาดึงออกมาจากในถุงหมดเดะ
<chuckles>
อืม
โอ้ยมีอยู่ใบหนึ่งเอาบ่พ่อ
<chuckles>
อืม
ข้อยว่าเดะอ่าออกมาจากในถุง
อ๋อ เอาเสี่ยงไว้คือกัน
ครับ
เสี่ยงไว้อ่าจริงๆแท้ๆเสี่ยงไว้เป็นสิบแล้วครับ
ดังๆก็
อื
อืม
อืมค่อยบ่อยออกมาขายทีละใบ
ม
เอาพ่อทวนความฝันอีกจักเที่ยวแหน่ให้
ครับผม
เอฟ ซี ตีเอาฝัน
คือเลขฝันพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยฝัน
จ้ะ
ฝันว่ามีพ่อชายสองคนมาท้าพ่อจ้อยว่าสิตีกับพ่อจ้อยนะพ่อจ้อยก็นั่งอยู่ละนั่งปืนก็วางอยู่ข้างพ่อจ้อย
ในฝัน
อืม
ปืน เอ็ม สิบหกเด้บ่แม่นปืนสั้นเด้
อืม
พ่อจ้อยก็ว่าโอ้กูบ่ย้านซื้อดอกซ้ำสูสองคนว่าซั่นก็ลุกกลางกิ่งมาใส่พ่อจ้อยโลดพ่อจ้อยจับปืนได้ลุกขึ้นเลยกาดยิงเลยกาดฟาดใส่ก็โอ้ยคุบเข้าเรื่องทั้งสองบักว่ะ
อืม
ล่างนี่พุ่นเลียดนี่เต็มเบิดพื้น
ในฝันใช่ไหมพ่อ?
อ่าซีนนี่
อืม
อืม
แตกมุนอ้ายป้ายเต็มแผ่นดินเลย
สิบ่ล้างซะบ่ฮึ ไม่ได้กลาง
บัดนี้พ่อจ้อยก็เลยย่างไปเบิ่งพ่อจ้อยกาดยิงมันตายมันล้มลงทั้งสองแล้วนะ
อืม
อืม
เลือดเต็มเบิดพื้นจนตัวแดงใจไว้หูลูกปืนนี่ซีนคนนี่ตีเดเประบาดน้ำขี้ดินนี่ล่ะพ่อจ้อยก็เลยตีตีว่าปืนนี่มันเป็นแปด เอ็น สิบหกนี่มันก็คือ เอ็น สิบหกบ่ต้องตีไปมากมายแก่กองขั้นสิตีขั้นสิตีเนาะปืนก็แปดอ่าคนตายก็สิเป็นศูนย์แปดศูนย์
ที่ว่า ค่ะ
ครับ
คนตายสองคนก็สิสองศูนย์เนี่ย
อืม
ก็สิตีไปสิได้หลายอีกละบาดนี้
ครับ
ตัวเน้นเลยเนาะ
เป็นความฝันนะพ่อเนาะ
แม่นเป็นความฝันครับฟังเบิ่งดีๆครับปืน เอ็น สิบหกครับเดี๋ยวมากมันสิออกตรงๆสิล่ะเลขพอจ้อยว่าคันมันออกตัวนี้อาจมันสิออกถึงสามตัวครับ
อืม
มันเลขงามเลขสวยพร้อมครับ
งวด งวดที่แล้วก็ แปดเก้า มาตรง ๆ เลยนะพ่อเนาะ
แม่นครับเพราะว่าพ่อจ้อยนี่ฝันฝันแล้วพ่อจ้อยก็ตีตีเอามันๆครับตีเอามันๆอืม
<chuckles> ตีมอน ๆ
อืมตีมันๆบ่ต้องไปตีมากมายก่ายกองอิหยัง
ครับ
คันผู้เขาสิให้เฮาน่ะเขาให้เขาก็ให้เขาเอาตัวนี้ซะละตัวเฮาตีซะละ
ครับ
นี่ล่ะพ่อจ้อยถึงว่าคันผู้ใดงบหน่อยบ่มีทุนก็คือซึ่งซื้อเก้าเก้าครับเก้าแปดครับ
อืม
ให้ระวังหกหกครับพ่อจ้อยบอกว่าให้ระวังหกหกครับ
อันนี้ตัวล่าสุดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ คือคือสิมันคลิปสุดท้ายแล้วครับ
อื
อืม
โค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่พ่อ
ม
อืมโค้งสุดท้ายเลยเบิดแล้วครับ
เบิดแนวสิให้แล้ว
อัน อันนี้เพิ่งส่งมาล่าสุดไหมพ่อ
แม่นครับ เมื่อวานนี่ครับ
โอ
อืม
้
อืมส่งมาให้เมื่อวานนี่
ที่คนเขารอคอยใช่ไหมชุดนี้
แม่นครับ ก็คือพ่อจ้อยบอกไปแล้วก็เฝ้าไปหาซื้อครับบ่ต้องโทรมาถามมาว่าบ่เห็นคลิปจังซั่นจังซี่ก็อย่าเว้าครับ
ครับ
ก็คือให้พ่อจ้อยเซาเมียเนี่ยครับ
อันนี้มาอันนี้ดึงหน่อยป้าจ้อย
อืม
ก็คือให้พ่อจ้อยเซาเมียให้พ่อจ้อยเซาเมียจักสองมื้อสามมื้อ